สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องสบายสบายสไตล์ต๋อมแต๋มนะพี่น้องเนาะ มีต๋อมแต๋ม พาลูกชายมาเล่นน้ำพี่น้อง เล่นน้ำหน้าบ้านฝนตก เอาเงี้ยมาให้กินพร้อมพี่น้องครับดูความน่ารักเขา พัฒนาการพี่น้องโตแล้ว เริ่มโตแล้ว ครับ เล่นน้ำ นี่ เป็นบ้าวแล้วครับบุญรอดหลังจากซื้อ ไข่ลูกเป็ดมา นี่ครับ ไข่ลูกเป็ดมากิน พอดีการขนส่งมัน ล่าช้าหน่อยอย่างนะพี่น้องนะช่วงนี้ นี่ครับ มาหอดสวัสดีมาหอด4-5 มื้อนี่ครับมาถึงเปิดร่างออกห้องเจ็บเจ็บเจ็บเป็นพวกนั้นแลนลิน ไปไปไป หาวพี่น้องหาวฝนไหมน้ำไหมพ่นแล่นเล่นนะพ่น พี่น้อง เริ่มเงียบพี่น้อง บุญรอด ฉายาเจ้าบุญรอด เกือบกินไปแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ครับความน่ารัก เล่นน้ำฝนย่ำเช้าพี่น้องตั้งแต่เช้า เอาพี่น้องอัปเดตให้เบิ่งเริ่มโตเป็นบ้าวแล้ว นี่ครับ ปวดเล่นน้ำพี่น้องน่ารักดีเด้อ เป็ดน้อย ไปมากก็เลยได้เลี้ยงพี่น้องเอ้ย ซื้อไข่ลูกเป็ดมาออกลูกเป็นตัวบัด <laughs> กินน้ำเป็นบ้าวแล้วครับ ไปใส่ไปเลยพี่น้องแลนน้ำกรดเลยนี่ครับเบิ้ง ปกติแลนน้ำกรด แลนน้ำกรดบรรลุไส้คลิปนี้ฝากไว้จะมีอะไรพี่น้องสวัสดีครับ